นาตนเองเป็นกระบวนการที่เน้นการปรับปรุงและพัฒนาทักษะความคิดและชีวิตโดยรวม นี่คือวิธีการที่สามารถใช้ในการพัฒนาตนเอง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เริ่มจากการกำหนดเป้าหมายที่คุณต้องการบรรลุ ทั้งในด้านอาชีพ การเงิน สุขภาพ หรือความสัมพันธ์ ควรเป็นเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง วัดผลได้ และมีแผนดำเนินการที่ชัดเจน เรียนรู้ตลอดชีวิต อ่านหนังสือ เรียนคอร์สออนไลน์ หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างความรู้ในด้านต่างๆ อยู่เสมอ การเพิ่มทักษะใหม่ๆ จะช่วยให้คุณพัฒนาและเติบโตในชีวิต พัฒนานิสัยที่ดี นิสัยเล็กๆที่ทำเป็นประจำสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ เช่น การตื่นเช้าออกกำลังกาย หรือการจดบันทึกประจำวัน จัดการเวลาให้ดี การวางแผนและจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิผล และทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ การพัฒนาตนเองต้องใช้ความพยายามและเวลา แต่ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นประโยชน์กับชีวิตทั้งในระยะสั้นและระยะยาว